สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2563 มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม จะได้มีข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง สรุปเลข 10 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยล่างนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 10 สูตร ในแต่ละสูตรนั้นผมจะใช้เลขที่ออกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นะครับ เลขออกรางวัลที่ 1 831 567 2 ตัวล่างออก 24 ครับ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 489 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 นะครับ 264 นะครับ 3 ตัวครั้ง 3 ตัวหลังครั้งที่ 1 นะครับ 562 ครั้งที่ 2 582 เป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละสูตรนะครับ มาดูการคิดการคำนวณในสูตรที่ 1 ครับ เลขปักหลักหน่วยในสูตรทั้งหมดนี้มีด้วยกัน 10 สูตรครับ สูตรที่ 1 วิธีการคิดคำนวณผมก็จะนำเลขหลักแสนรางวัลที่ 1 ครับบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เลขแสนหลักแสนคือเลข 8 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือเลข 4 นะครับนำ8บวก4นะครับในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกหน่วยล่างเท่ากับ8บวก4 8บวก4ได้กับ 12 ครับ เอาเลข 2 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ได้เลข 2 ก็เขียน 2 นะครับได้เขียน 2พอเลข 2 บวกได้เลขเท่ากับ 2 ตัวครับ เอายึดตัวหลังเป็นหลักนะครับ ในสูตรแต่ละสูตรคือถ้าได้เลข 2 ตัวยึดตัวหลังเป็นหลักครับ ได้ 2 นะครับ นับลดลงมา 1 แต้มคือ 1 ครับ เขียน 2 ครับ นับลด 1 แต้มคือ 1 แล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 ให้นำหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างครับ หลักหมื่นรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 3 ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือเลข 4 ครับ เท่ากับนำ3บวก4นะครับ สูตรที่ 2 ครับ หลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกหน่วยล่างเท่ากับ3บวก4 3บวก4ได้เท่ากับ7นะครับ ได้เท่ากับ 7 เลข 7 เลขทำสูตรเลยครับ ได้เกตก็เขียน7ไว้ครับนับลด1แต้มคือ6ครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือสูตรที่2นะครับต่อไปสูตรที่3ครับ สูตรที่3ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยล่างครับหลักพันรางวัลที่1ก็คือเลข1ครับบวกหลักหน่วยล่างคือเลข4ครับเท่ากับ1บวก4นะครับสูตรที่3ครับพันบวกหน่วยล่างเท่ากับ1บวก4บวก1บวก4เท่ากับ5นะครับได้เลข5เป็นเลขทำสูตรนะครับได้เลข5นะครับเขียน5ไว้นะครับ นับลด1แต้มคือ4ครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักนะครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4นะครับ ให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างครับหลักร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข5ครับบวกหลักหน่วยล่างคือเลข4ครับเท่ากับ5บวก4นะครับสูตรที่4ครับร้อยบวกหน่วยเท่ากับ5บวก4ครับ5บวก4เท่ากับ9ครับได้เลข9เลขทำสูตรนะครับเมื่อเลข9ก็นับลดถอยหลังลงมา1แต้มคือ8ครับบวกเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่4ครับ ต่อไปสูตรที่5ครับให้นำหลัก10บนนะครับบวกหลักหน่วยล่างครับหลัก10บนงวดวันที่1นะครับ1มิถุนายนครับคือเลข6ครับบวกหลัก10ล่างคือเลข4ครับเท่ากับนำ6บวก4ครับสูตรที่5ครับ10บนบวกหน่วยล่างเท่ากับ6บวก4 6บวก4เท่ากับ10ครับได้เลข2ตัวเอาตัวหลังครับ เอายึดเลข0เป็นหลักครับได้ก็ยึดเลข0เป็นหลักก็ได้0ก็เขียน0นะครับนับถอยหลังลดจาก0มา1แต้มคือเลข9ครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6นะครับ สูตรที่6ให้นำหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข7ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือเลข4ครับเท่ากับนำ7บวก4นะครับสูตรที่6ครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างเท่ากับ7บวก4 7บวก4ได้เท่ากับ11ครับได้11ก็เอา1ตัวหลังนะครับได้1ก็เขียน1ไว้นะครับ นับลด1แต้มมันคือ0ครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปเลข9ตัว9หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7นะครับสูตรที่7ให้นำหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่2ครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่2บวกหลักหน่วยล่างครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่2นะครับนี่คือครั้ง3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวหลังครั้งที่1ครั้งที่2นะครับคือ3ตัวล่างที่2คือหลัก10ครับเลข6ครับนำเลข6ไปบวกกับเลข4ครับหลักหน่วยล่างครับ6บวก4นะครับสูตรที่7นะครับ10 3ตัวล่างครั้งที่2บวกหน่วยล่างเท่ากับ6บวก4ครับ6บวก4เท่ากับ10ครับได้เลข10ก็เอา0ตัวหลังครับยึดเลข0เป็นหลักนะครับยึดตัวหลังเป็นหลักก็เขียน0ไว้นับลด1แต้มคือ9ครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7นะครับนี่คือสูตรที่7ครับ ต่อไปสูตรที่8นะครับให้นำหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1บวกหลักหน่วยล่างนะครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ครั้งที่1ออก4 8 9ครับหลัก10ก็คือเลข8ครับนำ8บวก4ครับนำ8บวก4บวก4บวกหลักหน่วยล่างครับเท่ากับ8บวก4นะครับสูตรที่8ครับ10 3ตัวล่างครั้งที่1บวกหน่วยล่างเท่ากับ8บวก4 8บวก4เท่ากับ12ครับเอาเลข2เป็นหลักนะครับเลข2ก็เขียน2ไว้นะครับนับถอยหลังลด1แต้มคือ1ครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักนะครับที่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับนี่คือสูตรที่8ครับต่อไปสูตรที่9นะครับสูตรที่9ให้นำหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่3บวกหลักหน่วยล่างครับ หลัก10 3ตัวล่างครั้งที่3ก็คือเลขท้าย3ตัวล่าง3ตัวล่างครั้งที่1นั่นเองครับเท่ากับผมจะนับและครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับครั้งที่4ครับให้นับให้ท่านสมาชิกดูในรูปแบบ3ตัว4ครั้งนะครับ3ตัวล่างครั้งที่3ก็คือเลข6ครับหลัก10ครับคือเลข6ออก5 6 2เท่ากับหลัก10ก็คือเลข6นำไปบวกหลักหน่วยคือเลข4ครับสูตรที่9ครับ10 3ตัวล่างครั้งที่3บวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ6บวก4 6บวก4ได้เท่ากับ10นะครับได้เท่ากับ10เอา0ตัวหลังเป็นหลักครับได้0ก็เขียน0ไว้ครับเรานับลดถอยหลัง1แต้มก็คือ9ครับและบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักคือ9 0 1 2 3 4 5 6 7นะครับนี่คือสูตรที่9ครับ ต่อไปสูตรที่10นะครับสูตรที่10ให้นำหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่4บวกหลักหน่วยล่างครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่4ก็คือเลข8ครับบวกหลักหน่วยล่างคือเลข4ครับเท่ากับ8บวก4นะครับสูตรที่10ครับ10ตัวล่างครั้งที่4 10ตัวล่างครั้งที่4บวกหน่วยล่างเท่ากับ4บวก8 4บวก8เท่ากับ12ครับได้12เอา2ตัวหลังนะครับได้เลข2ก็เขียน2ครับนับลดจาก2มา1แต้มก็คือ เลข1ครับเมื่อได้เลข1ก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับนี่คือสูตรปักหลักหน่วยล่างทั้ง10สูตรนะครับ เมื่อได้ตัวเลขทั้ง10สูตรก็จะนับตัวเลขชนกันนะครับ นับแต้มชนกันตัวไหนจะเป็นเลขเด่นที่สุดนะครับ ถ้าเลขตัวไหนที่ชนทั้ง10สูตรเลขตัวนั้นจะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งเลขปักหลักหน่วยล่างนะครับมานับตั้งแต่เลข1ไปนะครับตั้งแต่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นับเลขที่ค่าน้อยไปก่อนนะครับเลขที่ชนกันเลข1จะชนกี่สูตรนะครับมา1ครับ1สูตร1นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับเลข1ชน10สูตรนะครับในจำนวนทั้งหมด10สูตรนะครับเลข1มา1ตัวนะครับ10สูตรครับ ต่อไปเลข2ครับเลข2นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับเลข2เป็นตัวที่2ครับ ชน10สูตรนะครับเลข2นะครับ เลขตัวต่อไปครับคือเลข3ครับเลข3 1สูตร2สูตรสูตรที่3ไม่มีเลข3ครับก็ข้ามไปนะครับไม่มีเลข3ข้ามไปครับต่อไปเลข4ครับ เลข4 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับเลข4ตัวที่3ครับ10สูตร10สูตรนะครับตัวต่อไปครับคือเลข5ครับมานับดูเลข5นับแต้มนะครับ1สูตรสูตรที่2เลข5ไม่มีก็ข้ามไปนะครับไม่มีก็ไม่เด่นนะครับไม่ชนทั้ง10สูตรครับต่อไปเลข6ครับ เลข6นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตร9สูตร10สูตรนะครับเลข6เป็นตัวที่4ครับ เลข6นะครับเป็นตัวที่4ชน10สูตรนะครับ ชน10สูตรต่อไปเลข7ครับมาดูเลข7กันต่อนะครับเลข7 1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4เลข7ไม่มีนะครับในกลุ่มนี้ไม่มีเลข7ก็ข้ามไปครับเลข8ครับ เลข8 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรสูตรที่5เลข8ไม่มีนะครับไม่มีเลข8ก็ข้ามไปนะครับ เมื่อไม่มีเลข8ก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรสูตรที่6ไม่มีเลข9นะครับ เลข9ในสูตรที่6ไม่มีครับไม่มีก็ข้ามไปครับต่อไปเลข0ครับ เลข0นี่สูตรที่1ไม่มีเลข0นะครับไม่มีเลข0นะครับไม่ชนนะครับมีชนกันอยู่ที่สรุปนะครับชน10สูตร มีเลขชน10สูตรอยู่ที่4ตัวครับคือเลข1เลข2เลข4เลข6นะครับเป็นเลขเด่นเลขปักหลักหน่วยล่างครับงวดประจำวันที่16มิถุนายน2563นะครับในสูตรนี้นะครับงวดล่าสุดนะครับที่ผม สรุปให้ท่านสมาชิกลงคลิปให้ท่านสมาชิกดูเลขปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ ได้ชนเด่นอยู่ที่3ตัวครับ2 4 7ครับ2 4 7ผลการออกสลากเลขท้าย2ตัวล่างก็คือ24ครับ24ก็คือการออกการคำนวณสูตรก็หลักหน่วยครับเข้า4ตามสูตรนะครับเข้า4ตามสูตรนี่ก็สูตรเดียวกันนะครับที่ หาข้อมูลรวบวิธีการคิดสูตรลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับนี่คือสูตรทั้ง10สูตรนะครับเมื่อได้เลขตัวเด่นทั้ง10สูตร ใน4ตัวนี้ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นที่สุดก็มารอลุ้นมารอสรุปมารอลุ้นกันอีกนะครับผมจะนำไปจับคู่กับสูตรเองเพื่อเป็นชุด2ตัวกับ ให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับนี่คือข้อมูลนะครับข้อมูลการคำนวณสูตรที่ เคยเข้านะครับที่เคยเข้ามาก็ลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางสมาชิกทุกท่านทุกคนก็ใช้ พิจารณญาณในการรับชมทุกข้อมูลนี่เป็นการคำนวณสูตรตามที่ สถิติที่เคยคำนวณ เข้าตามสูตรนะครับที่ผมได้คำนวณนี้เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิก ที่กำลังหาข้อมูลเลขหลักหน่วยล่างครับผมก็ในสูตรคำนวณสูตรให้ท่านสมาชิกดูมีเลขเด่นอยู่4ตัวครับ1 2 4 6จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ก็มารอสรุปรอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่16 มิถุนายน 2563 ก็จะทราบผลกันครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวัน ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลลงคลิปคำนวณสูตรให้ตัวเลขเด่นให้ท่านสมาชิกได้ดู เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากด้วยครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปลงให้ท่านสมาชิกได้ดู ท่านสมาชิกจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ ขอให้สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ